บริษัทไทยรวมสินพัฒนาอุตสาหกรรมจำกัด นะครับ รับสมัครพนักงานชายหญิงจำนวนมาก อันนี้เขายัง เขายังรับสมัครอยู่ไหมครับพี่ อ๋อพูดไม่ได้เหรออ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ <laughs> เห็นมีป้าย อ๋อมีภาษา ภาษาพม่าด้วยนะครับ รับทั้งชายทั้งหญิงนะครับ อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ทำงานฝ่ายผลิตนะครับ ฝ่ายตรวจสอบคุณภาพ ฟรีค่าสมัคร ค่าชุดฟอร์ม ค่าอุปกรณ์ทำงาน ค่าตรวจสุขภาพก่อนเข้าทำงาน โอ้ วันละ สี่ร้อยห้าสิบ เลยนะ เฉลี่ย อ๋อ รายได้เฉลี่ย สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย ต่อวัน เดี๋ยวอ่าน สวัสดิการนะครับ เงินพิเศษบางตำแหน่ง ค่ากะกรณีอยู่กลางคืน รางวัล ปลาคืออะไรอะ รางวัลปลา โบนัส เงินช่วยเหลืองานมงคลสมรส งานศพ บิดามารดา ประกันสังคม ประกันชีวิต ตรวจสุขภาพฟรีทุกปี จัดนำเที่ยวปีละครั้ง งานเลี้ยงปีใหม่ สหกรณ์ออมทรัพย์ แจกชุดฟอร์มประจำปี มีโรงเรียนในโรงงานด้วย พร้อมรถรับส่ง หากสนใจสามารถสมัครได้ด้วยตนเองที่บริษัทนะครับ อันนี้อ๋อ นี่เกี่ยวเนี่ยเขาทำเกี่ยวกับ อะไรเนี่ย ทำปลากระป๋องเหรอ ซีเล็กอะ อ๋อ ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์นะครับ ตั้งแต่ แปดโมงถึง สิบเอ็ดนาฬิกา พร้อมเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ สาม สี่ แปด หนึ่ง หก สี่ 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 ต่อ สองหกเก้าสาม อันนี้เบอร์มือถือนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ โรงงานใหญ่มากเลย สวัสดิการก็ดีนะครับผม ถ้ามาจากมหาชัยก็จะอยู่ขวามือนะครับ มีสะพานลอยด้วยที่เขาทำให้ครับบริษัทไทยยูเนี่ยน สะพานลอยนะครับชื่อเดียวกับบริษัทเลย อ๋อ บริษัทใหญ่มากครับ ค่าแรงก็ดี